อะ เจอตัวแล้ว พรีคาซึยะ ใช่ไหมเราอะ
ไง
นายมันฆาตกรใจสามเที่ยวฆ่าคนไปทั่วและฉันจะมาจับนาย
แกเป็นใครวะ รู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นฆาตกร
เพราะฉันคือยอดนักสืบโชทาโร่ยังไงล่ะ
ไง แกคิดว่าจะเดินมาทักใครว่าเป็นฆาตกรก็ได้งั้นเหรอสิ่งที่แกทำน่ะนะมันอาจทำให้คนเขารู้สึก ใจเกเร
ฉันจะจัดการนาย ด้วยกล้ามเนื้อของฉันเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมวกไม่เลย คนที่จะหยุดแก คือฉัน อ๋อไม่สิ พวกเราต่างหากแล้วเอาละนะคู่หู
ช้าก่อนโชทาโร่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
มีอะไรงั้นเหรอคู่หู
ฉันคิดว่าฉันช่วยนายตอนนี้ไม่ได้นะสิ
ทำไมล่ะคู่หู
เพราะว่าฉัน ขี้อยู่ยังไงล่ะ
ว่าไงนะแล้ว แล้ว แล้วต้องใช้เวลาแค่ไหนอะพรีคาซึยะเขารอนานแล้วด้วย
เด้งดึง จากการคำนวณของฉันแล้ว เมื่อวานฉันกินตำปูไปสามจาน กินหมอนทองไปสองลูก เมื่อนำไปบวกกับเส้นทางจากรูปากออกมายังรูตูดของฉัน ฉันคิดว่าต้องใช้เวลาอีกสามสิบนาทีเลยล่ะ
เอ่อช่างแม่ม เรื่องขี้หาใช่เรื่องสำคัญไม่ พี่คาซึยะนั้นไซเป็นเรื่องใหญ่กว่า ฉันคิดไว้แล้วเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นได้สักวัน ฉันจะแบกรับความทุกข์ของนายเอง
เนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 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 เดี๋ยวโชโลเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่โชโลเจ้าบ้าเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอ่ะ
เฮ้ยแปลงร่าง เอาล่ะ เตรียมตัวตายได้ ไปแล้วนะคู่หู จ้า โอ้ย เมื่อไหร่มึงจะขี้เสร็จสักที